ใบเตยร่ำไห้ยอมรับหย่า ดีเจแมนยอมรับบ้านพังเพราะสาเหตุนี้ หลังมีกระแสลือว่าลูกทุ่งสั้นเสมอใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามหย่าสามีดีเจแมนพัฒนผลล่าสุดบ่ายวันนี้ 26 สิงหาคม 67 ใบเตยเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกทั้งน้ำตา โดยใบเตยยอมรับว่าหย่ากันนานแล้ว แต่ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะมันก็แย่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องปล่อยมือพี่แมน มันคือความเป็นมนุษยธรรมมากๆที่มันมีทางทิ้งกันแน่นอนรักพี่แมนค่ะอาจจะไม่ได้บอกจากปาก แต่ในนั้นมันมีจดหมายสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องยากสุดๆคงไม่มีใครโชคร้ายไปกว่านี้แล้วก่อนจะออกมาพูดเรื่องนี้ใบเตยไม่ได้คุยกับพี่แมนถ้าโลกข้างนอกก็ให้เป็นส่วนของโลกข้างนอกก็อยู่ในนั้นก็ให้เขารักษาชีวิตเพื่อให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัวไม่รู้อนาคต day by day มันจะเริ่มต้นใหม่ได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างตัดสินแล้วภาพชีวิตคงแน่ชัดมากกว่านี้ความสุขของใบเตยคือลูกกับการได้ร้องเพลงในทางกฎหมายไม่ได้เป็นแต่ในชีวิตความเป็นพ่อแม่ลูกยังมีอยู่เสมอแต่ถ้าถามว่าพี่แมนยังเป็นสามีไหมไม่ขอตอบยืนยันว่าจบด้วยดี เป็นการตกลงกันในครอบครัวในความเป็นครอบครัวคู่ชีวิตเรายังเหมือนเดิมพยายามรักษาครอบครัวที่สุดแล้วแม้หลายเรื่องทำให้เหมือนคนบ้านพังการหย่าครั้งนี้ทั้งสองครอบครัวรับรู้ไม่ได้คุยกับแม่ป๋องพิมพ์แขแต่ใบเตยไปเยี่ยมพี่แมนตลอด